สวยงามมากเลยซุปเปอร์อันนี้เจ้าของบ้านนะคะมารอรับแขกอุ้ยนั่งเรียบร้อยมากเลยท่านั่งน้องซุปเปอร์เนี่ยอุ้ยขยับแล้ว ตอนนี้ก็ ขนของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงห้องพัก เดี๋ยวจะต้องไปจัดของนะคะ
ใส่เสื้อกันฟอง
เดี๋ยวจะช่วยกันจัดของ เอา
เหมือนเลยจะมาเปิด
ปอม ใส่เสื้อก่อนนี่ยายถ่ายรูปอยู่ อาจารย์
โอ้ยลูกเนี่ย
ตาลงมาก่อน
มันยัง
คนนอน
ลงมา ตา ตอนนี้ก็ ขนของมาแล้วถึงที่พักแล้วนะคะเดี๋ยวยายก็แม่ปอยกำลังจะช่วยจัดข้าวจัดของ ผ้าห่มก็เอาไว้บน เตียงนู่นแหละเดี๋ยวค่อยรื้อไป อย่าเพิ่งรื้อนี้ จัดอันอื่นก่อน เอาให้มันเข้าล็อกดีๆก่อนนะลูก ค่อยตบเข้าเดี๋ยวมันจะเอาออกยาก อันนี้คือ
มันกองดำๆเนี่ยไม่ใช่สองอัน
ข้อนี้
มันอันนี้
ก็อันนี้ นี่ยัดใส่นี่
ต่อ มันจะต่อ
ต่อให้มันทำให้มันถูกเด้อประกอบให้มันถูก
มีหรือมีกรรไกรวันนี้ ยังในกล่อง
นี่ นี่อยู่ในนี้ยายเตรียมมาพร้อมละ กรรไกรอยู่ในนี้ลูก
กรรไกร
ปลั๊กไฟนี่เราจำเป็นได้ใช้ไหม ฮะปลั๊กสามตาจำเป็นจะต้องใส่ปะ
เอาไว้
มันจะได้ใส่ตัวเนาะ
เออ
ถ้าไม่เจอก็เสีย
รีด
เสีย
ก็เอาไว้ด้วยเอาไว้ด้วยเผื่อมันได้ใช้เอาปลั๊กไฟออกด้วยปังปอน ปลั๊กไฟด้วยลูก เออ นั่นแหละ กรรไกรก็เอาไว้เผื่อได้ตัดนู่นนี่นั่นมีดก็มีแล้ว เอาอันเดียวก็พอมีดกรรไกรหนึ่งอันมีดหนึ่งอันก็พอ เผื่อจากจะปาดนั่นตัดนี่ปลอกผลไม้ ชั้นวางรองเท้าอ่ะบางปอนลองประกอบอันนี้ลูกอันนี้เป็นชั้นวางถ้วยจาน ถ้าเราล้างจานล้างอะไรเสร็จแล้วยายเอามาให้วางถ้วยวางจาน เออทำลองดูสิลูก ช่วยกัน เดี๋ยวยายจะ พาทำว่าเอาอะไรไว้ที่ไหน
ข้างล่างก่อน
เออ
ล่างก่อนล่าง ล่างสุด
น้องปอมมันน่าจะมีไอ้เป็นเลื่อนอ่ะเป็นล้อเลื่อนเออ
แผงข้างล่างสุดมีเหล็กข้างล่างเหล็กข้างล่างสุด นั่นละนั่นละนั่นละ นั่นละเอาไปหมด มีหมดเหล็กข้างหนึ่งก็
ตา ช่วยนั่งอยู่เฉยๆได้ไหม เดี๋ยวให้เขาทำ
บ่ถนัดเลย
ตอนนี้แม่ปอยกำลังพาลูกๆนะคะ
ต่อทางใดทางหนึ่งก่อน
แม่ปอยก็มีลูกชายเพิ่มอีกคนนึงนะคะเป็นเพื่อนน้องปอมน้องปังปอนก็ยายก็มีหลานชายเพิ่มมาอีก ให้เด็กๆได้อยู่ ด้วยกันนะคะ มีเพื่อนเนาะ ดูรูปมันด้วยลูกดูรูปมันว่าจะทำยังไงนั้นรูปมันนั่นประกอบ มีไหมลูกภาพที่อยู่ข้างล่างนั้น
เปลี่ยนทางใหม่เลยเปลี่ยนทางใหม่แล้วมันบ่
เรารู้แล้วก็จะดูแล้วก็จะรู้ว่าทำยังไงเนาะ
ใส่ทางในนะ
โอเคเด็กๆกำลังประกอบ อันนั้นคือชั้นวางรองเท้านะลูกนั่น เอารองเท้ามาเก็บเข้ามาแล้วเอาเก็บดีๆนะ จะไว้ข้างนอกก็จะโดนฝนใช่ไหมเราก็ต้องเอามาเก็บข้างในแต่ก็ต้องมีชั้นวางให้เรียบร้อย
นั่นแหละ
อันนี้ก็คือ ชั้นสำหรับ วางถ้วยจานที่เราล้างแล้วจะได้ตากจะได้ผึ่งเอาไว้
นั่นแหละตามนั้นแหละ
ใช่เราล้างจานล้างแก้ววางข้างบนข้างล่างก็ได้
จานอันนั้น
ก็ไว้
แล้วก็เดี๋ยวต้องหากล่องอีกหนึ่งมาใส่สกอตไบรท์ใส่
ใส่ข้างนอก
กล่อง